สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Pyromancer นะฮะ เรายังอยู่ใน patch Beta Test นะครับ 0.9.24h นะฮะ ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรใดๆ เพราะฉะนั้นเราไป สุ่มกระเป๋ากันเลยฮะ โอเค ได้ไฟพิษมาละ ได้ไฟพิษมา มีอาวุธ มีกระแทะ มีไฟ มีถ่าน มีไฟ มีหมู หมูก็หมู หมูก็หมู หมู หมู หมูต้องวางท่านี้เหรอ หมูวางท่านี้ ไม่เป็นไรครับ หมูวางท่านี้ วางท่านี้ เอามาเร่ง damage หน่อยนะฮะ เร่ง damage หน่อยเหลือตั้ง1 บาทไปกันเลยฮะ ซื้อของได้เท่านี้แหละ แต่เราได้ช่องค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับเกมนี้ครับ ฝ่ายตรงข้ามมีดาบไม้แล้วก็มีผักผลไม้ค่อนข้างเยอะนะฮะ สโลแกนวันนี้คือรวมอะไรได้รวมนะครับ เราจะไม่รอแล้วนะ <laughs> เพราะผมก็แพ้หลายตาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเกมช่วงหลังๆมันนี้เล่นค่อนข้างยากนะฮะ เล่นค่อนข้างยากหรืออย่างของมันไม่ออกมาเลยเนี่ยแหละ หนักอยู่นะ หนักอยู่ครับ เอานี้มา เอานี้มาก็หินมา reload หนึ่งทีมีช่องด้วย มีช่องด้วย มีกูเบิร์ดด้วย เอาไงดี อันนี้วางตรงนี้ ลูกไฟ ลูกไฟวางไว้ตรงนี้ อันนี้วางนี่ วางนี่หนึ่ง แล้วก็มีกล้วยครับ เรามีกล้วยวางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ มีหอย2ตัว นี้วางไว้ตรงนี้ trigger อะไรได้บ้าง โอเค ไปกันต่อฮะ ใส่อะไรได้ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วเขาก็ได้ดาวกันนี่แล้วทำไมผมไม่เคยได้ดาวกับเขาเลยอะอยากได้ดาวเหมือนกันนะ อยากได้ดาวเหมือนกันครับ ตี ตีสิ ตีสิ ฝ่ายตรงข้ามเปิด Battle Rage โอ้โห ไพโลเปิด Battle Rage ตี อยู่ดีก็เปิด Battle Rage ขึ้นมาแหม อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เอานี้ออกมาปั๊บ reload หนึ่งที ดาบไม้มีอันนี้ด้วย อันนี้มาก่อนครับ เอาก้อนหินมาอีกหนึ่งก้อน ติดมือ reload หนึ่งที มีช่อง มีอันนี้ด้วย แล้วก็ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีถุงมือกับโมเตน มีดโมเตนนะฮะ มีดโมเตน มีดชิ้นหนึ่งที่แรงมากๆนะครับ damage 10แล้วฮะ damage 10แต่กิน hit damage 11ด้วย ตีกระทะเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะ ถ้ามันตีโดนอ่ะ แล้วมันตีไม่โดนเนี่ย miss เนี่ย miss อีกแล้ว miss เมื่อกี้อะไร miss เมื่อกี้อะไร miss ก้อนหินเหรอ ใช่ไหมก้อนหินปะ Every Burning ฮะ Every Burning เนี่ยค่อนข้างดี แต่ผมจะต้องเล่นเป็น Burning Sword และ Burning Blade เท่านั้นนะฮะ ถึงจะดี ถึงจะดีอย่างนี้ดีกว่า เอาไหม เอามาเลยแล้วกันฮะ แล้วก็ขายหมูไป ขายหมูไป แล้วก็ได้ถุงมือมา <laughs> ถุงมือ แส้ไฟ ยังไงดี อย่างที่บอกครับได้อะไรมาก็ดึงออกมาก่อนแล้วกัน ดึงออกมาขายกระทะแล้วก็แส้ รวมกันเข้าไป รวมเข้าไปฮะ ส่วนอันนี้วางตรงนี้นี่วางตรงนี้แล้วก็ หอยสัง เดี๋ยวค่อยขายแล้วกัน อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็ จัดของนิดนึง จัดของนิดนึง อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ Every Burning ฝ่ายตรงข้ามมีพลังสาวน้อยมา1อันฮะ พลังสาวน้อย พลังสาวน้อย เขามีกระทะ มีดาบ แต่เขามี Empower นี่แหละ Empower เนี่ยน่าปวดหัวมากฮะ แล้วก็มี Regen ด้วย ดูดิ แล้วเขาก็อย่างแรงเลย ทำไมฝ่ายตรงข้ามเขาตีแม่นจัง คือผมมาตีไม่โดน ประเด็นคือตีไม่โดน แต่เขาตีแม่นแม่น อันนี้มา เอานี้มา แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ เหลือตั้ง4บาท 4บาท 4บาท ขายอันนี้ ซื้ออันนี้ แล้วก็ เดี๋ยววางของแป๊บหนึ่งครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ แส้ไฟของเราเนี่ยยังไม่มีอะไรที่ใช้เพิ่มความรุนแรงให้เขานะฮะ ส่วนเจ้าดาบไม้ของเรานี่ก็ยังไม่มี <laughs> waystone อีกก้อนหนึ่ง ไม่รู้จะไปหาที่ไหน อะ ตีไปก่อนครับ damage 11 แล้วก็ตีไปก่อน ตีไปก่อน แล้วมันก้อนหินด้วย ก้อนหิน damage 4 <laughs> ตีไปก่อนฮะ ตีไปก่อน เอาขว้างไป ขว้างได้ขว้างไป โอเค ขว้างได้ขว้างไปฮะ แล้วก็มีตะเกียงขึ้นมา เอาไงดี เอาตะเกียงมาก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้ราคา 2 1 บาท 2 4 ขาดอีกบาทหนึ่ง ขาดอีกบาทหนึ่ง จะขายถ่านดีไหม ไม่เอา ผมขายอันนี้ อันนี้ก็ได้ ขายนี้ไป ขายนี้ไปซื้ออันนี้มาปั๊บ วางนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่ตะเกียงไปปั๊บ แล้วไปกันต่อฮะ ในเมื่อ ไอ้ Burning Sword มันยังไม่มานะ <laughs> Burning Sword ยังไม่มา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใส่ตะเกียงไปก่อนแล้วกันนะฮะ ตีฝ่ายตรงข้ามใช้ stamina ค่อนข้างเยอะฮะ แต่เราก็กลัวหลวมตัวไปหน่อยฮะ หลวมตัวโดน stun มานี่เดี้ยงนะ ตีคอยที โอ้โหเนี่ยเกือบแพ้ เราไม่มีโล่ด้วยนะฮะ เราไม่มีโล่ปุ๊บ เราได้อะไร ได้นี่มา เอามา ปุ๊บ อันนี้มา reload 1ที มีอันนี้ด้วย มี rapier ด้วย <laughs> เอา rapier ไหม อันนี้ก็ดีนะครับ เอาอันนี้ก็ดี แต่ผมอะมีของที่อยากได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่อยากจะซื้อของที่แบบว่ามั่วซั่วตัวเหลงอะ พอซื้อของมั่วปุ๊บแล้วมันจะไม่มีตังค์พอที่จะซื้อของที่จำเป็นจริงๆฮะ ตีฝ่ายตรงข้ามมี <laughs> ฮีโร่ลองซ้อน แล้วเพิ่งจะ battle rage เพิ่งจะมีกรอกมา แล้วก็ เอาอะไรดี เราไม่มี regen ฮะ เราไม่มี regen เอา Burning Banner มานี่แหละอะ เอา Burning Banner มานี่แหละวางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ ไม่มีของที่จะต้องใช้เลย reroll หนึ่งทีมี rapier เอา rapier มาก่อนดีไหม เอา rapier มาก่อนดีปะ คือแบบ จังหวะไอ้นี่ไงจังหวะเขาเรียกอะไรอะจังหวะรอของอะจังหวะรอของดีไหม ผมว่าดีฮะซื้อนี้มาปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวทำการจัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ7คือแล้วนี้วางตรงไหนดีวางไปก่อนวางไปก่อนครับไปกันต่อฮะ จนกว่าเราจะได้ waystone อีกก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไม่เอา2เซตนี้ขึ้นไปนะฮะ หรือว่าถ้าสมมุติเรามีหนามก็ค่อยว่ากันมีหนามค่อยว่ากันแต่เราไม่มีของที่จะใช้เพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะเพราะฉะนั้นเอา rapier ไปเล่นก่อน เนี่ย rapier ยังแรงกว่าเลย <laughs> ได้ rapier มาแล้วมีพริกด้วย มีพริกอ่ะ เอาพริกมา เอาพริกมาก่อนเอาพริกมาปุ๊บอันนี้วางตรงนี้นี่วางไว้นี่ส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้ reroll หนึ่งที มีอันนี้ด้วยอันนี้ใส่ตรงนี้ไปครับอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อฮะ อยู่ดีมี rapier rapier มาอย่างนี้ใส่อะไรดี <laughs> ใส่กูเบิร์กพริกดีไหมใส่กูเบิร์กพริกดีป่ะเพราะว่า rapier มันตีค่อนข้างไวอยู่แล้วนะฮะใช้ stamina แค่ 0.8 ด้วย ตีเมื่อกี้มี cri ด้วยอ่ะเมื่อกี้มี cri ด้วย แล้วก็ของวันนี้นะฮะก็จะมี By the Holy Light ฮะ Have 15% Change B to Sell <laughs> เดี๋ยวดิ Change B to Sell 15% งงอยู่นะเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะครับว่ามันใช้ยังไงนะ แล้วมี trigger เร็วขึ้นด้วย มีน้อง stone น้อง stone ก็เราก็มีแค่2ก้อนนี้นะ2ก้อนนี้ถือว่าซื้อแล้วไม่คุ้มมากๆนะครับไม่คุ้มเลยขวดยาเราก็ไม่มี เอามอสแตทมาแล้ว <laughs> มอสแตทมาแล้วก็มีอะไรเนี่ย มีฮังกี้เบดมีตุ๊กตา ฮังกี้เบดตุ๊กตาเดี๋ยวผมเช็คก่อนอันนี้ใช้ stamina 1หน่วย1หน่วยแสดงว่าถ้าใช้คู่กับ rapier เนี่ยเราช็อตแน่ๆฮะ ช็อตแน่ๆเลยแต่มันน่าสนใจตอนนี้ wave ที่10แต่เราไม่ได้เปลี่ยนเป็นสายน้ำแข็งแล้วนะฮะไม่ได้เล่นสายน้ำแข็งด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่เอามา ไม่เอามาเอาไงดีวะเนี่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอานี้มาแล้วกันแล้วก็เอาหัวใจมา เอาหัวใจมา หัวใจ ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ ก้อนหิน ขายทิ้งไปแล้วกัน ขายทิ้งไปฮะขายทิ้งไปไม่ได้ใช้ละไม่ได้ใช้แล้วครับแล้วก็เอา ขยับนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเคไปกันต่อฮะ โอ้ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายดูดเลือดอีกแล้วคือผมเจอมาเมื่อวานนี่เอียนมากเลยนะสายดูดเลือดเนี่ยคือคนอื่นเล่นอย่างเก่งเลยแต่ผมเนี่ยเล่นไม่ได้เรื่องเลย <laughs> เล่นไม่ได้เรื่องเลยฮะตี damage เรา24 30 36ตีโอ้โหแล้วเขาดูดิเขาหิวขึ้นมาหิวขึ้นมา หิวไม่หมดสักทีขออีกทีนึงโอ้ยดีนะชนะขึ้นมาได้ ยังดีที่ชนะมาได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอานี้มาอีก <laughs> เอามังกรมาอีกครับ reroll 1ทีมีกูเบิร์ดมาครับล็อกอันนี้ไว้ฮะแล้วก็แซ่นี้ผมเล่นดีไหม wave ที่11แล้วผมไม่เล่นละ งอนมากครับงอนน้องมากมากแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่อีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเคไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่น ตรงเฮ้ยลูกบอลมันใช้อย่างนี้ได้ด้วยเว้ยเฮ้ยผมก็เพิ่งเห็นคนใช้เนี่ยปกติผมนึกไม่ออกนะเนี่ยตอนนี้เราคลีไป3โอเคหมดแล้ว4 5เฮ้ยเราคลีได้เราคลีได้มาดูตรงนี้ฮะใบ snowball นี่นะ <laughs> คือเจ้าไอ บอลน้ำแข็งเนี่ยรู้สึกเอ้ยรู้สึกดาว trigger มันเพิ่มขึ้นนะ ปกติมันจะไม่มี2ดวงด้านล่างนะจากตรงนี้กับตรงนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะมีการ buff ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว1อย่าง เพราะว่ามันมี snowball ครับ snowball เนี่ยมันสามารถที่จะวาง1ช่องได้เลยซึ่งก่อนหน้านี้ของที่เป็นธาตุน้ำแข็งมันจะมีอะไรบ้างมีมังกรน้ำแข็งซึ่งใช้6ช่อง มีชุดเกราะน้ำแข็งใช้6ช่อง มี blocker โล่กลมใช้อีก4ช่องซึ่ง มีสมุดมีคัมภีร์ใช้อย่างละ2ช่อง2ช่องซึ่งมันใช้ช่องเยอะมากฮะแต่การที่มี snowball เนี่ยมันสามารถที่จะอุดรูรั่วตรงนั้นได้นะครับ ของดีเลยนะของดีฮะถ้าผมชอบ snowball มากเลย ปั๊บ เอาอันนี้มา <laughs> อะไรเนี่ย เอาสับปะรดมาอันนี้5วิ5วิ5วิมัน trigger กันช้าจัง reload 1ทีมีตะเกียงอีกอันหนึ่งครับใส่ตะเกียงเข้าไปแล้วก็ อันนี้วาง ตรงไหนอันนี้วางตรงนี้พริก พริกวางไว้ตรงนี้ ได้ป่ะ ได้ป่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มันวางไม่ได้หรอกนะอันนี้วางไว้ตรงนี้วางไว้นี้เรามาให้ความสำคัญกับสับปะรดกันดีกว่านะฮะไปกันต่อครับ ตอนนี้อย่างน้อยเราก็คลีได้6ครั้งแล้วนะฮะคลี6ครั้งจากมังกรเมื่อฮีทครบ15หน่วยเราจะคลี 4 4 5โอเคคลี1คลี2แล้วฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะตอนคลีโอ้โห แม่ ทำไปได้เอาแทงเข้าไปฮะ มีความสามารถเราก็แทง แทง แทงเข้าไปฮีท42 44 44เนี่ยเรามีความสามารถนะเรามีความสามารถในการแทงปุ๊บหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ Reload 1ที มีอันนี้ด้วย1อันเอานี้อีก1อันไหมเดี๋ยวนะมีตัง9บาท ขอหยิบชิ้นหนึ่งออกมา reload 1ทีโอเคอันนี้ออกมาแล้วล็อกอันนี้ไว้หน่อยครับแล้วก็อันนี้ต้องใช้ไหมไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมนี้วางไว้ตรงนี้1อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้ตรงนี้ หันเป็นคนละทางผมก็ไม่สบายใจนะเนี่ยไม่สบาย <laughs> นี่วางนี้วางไว้ตรงนี้โอเคครบแล้วผมอะ ครบครบครบนี้วางไว้ตรงนี้1 2 3และ4ล็อกอันนี้ไว้แล้วไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมี curse ดาบ curse Darksaber Darksaber ธนูอีก2 hero sword อีก1เอาเราแทงไปครับแทงไปเรา cri 3 cri ไอตรงวืดนี่มันนับ cri ไหมอ่ะ ไอตอนที่วืดมันนับ cri หรือเปล่า น่าจะไม่นับน่าจะไม่นับอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนล็อกไว้ฮะล็อกไว้อันนี้ใช้ล็อกอันนี้ไว้ขาด5บาท ขาด5บาทผมขายนี้ได้ไหมเนี่ย wave ที่14แล้วขายไปเลย5 6 7ฐาน8อันนี้ซื้อมาครับเพื่อความคริ เพื่อความคริแล้วก็นี้ ผมรวมไปที่หัวใจเลยแล้วกัน รวมไปที่หัวใจกันเลยแล้วไปกันต่อฮะใน เสียงหลงไหนๆก็มี2เม็ดแล้วนะฮะก็ รวมไปเลยแล้วกันฝ่ายตรงข้ามมีโซ่แส้โซ่แส้ที่มาใช้ลบ buff เราแต่เรามี heat เยอะครับมี heat เยอะเราแทง รัวๆแทงรัวๆเลือดเราเหลือ130 70ขอแทงอีกแทงแทงแทงเลี้ยวอีก มันต้องแทงอย่างนี้ดิแทงได้สะใจมากๆฮะ สะใจจริงๆอันนี้วางไว้ตรงนี้1 2เอานี้มาวางไว้เผื่อตะเกียงข้างล่างครับ reload 1ที มีพริกอีกเม็ดหนึ่งซึ่ง3วิอันนี้ 3.8 พริกมัน5วิไม่เป็นไรแล้วกัน reload 1ที มีแตร มีแตรมีแตร มีแตรมีแตร ถ้าผมวางไว้ตรงนี้ แล้วนี้วางไว้ตรงนี้ได้ไหม ปึ๊บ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 ก็ได้อยู่นะมีแตรอย่างน้อยเพิ่ม empower ให้สักหน่อยก็ยังดีครับเพิ่มสักนิดก็ยังดีอันนี้ 3.5 3.3 อ่ะซื้อมาวางไว้ตรงนี้เพิ่มความเร็วนะ <laughs> เพิ่มความเร็วสับปะรดฮะ 3.8 3.5 แสดงว่านี้ช้าละนี้วางนี้ 3.3 3.5 5 วิ นี้วางท่านี้ได้ไหมได้ อันนี้วางไว้ตรงนี้นี้วางเรียงกัน3ตัวไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่น Unhealing ฮะ Unhealing แล้วมีขวดยาแล้วเขาเปิดนี้ก่อนเลยเนี่ยเปิดเนี่ยใช้ไม่ได้ละเขาเปิดเร็วเกินไปฮะเปิดเร็วเกินไปมีขวดยาเขาเปิดอมตะเปิดอมตะได้1ครั้งหมดไปแล้วหมดไปแล้วเราแทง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 โอ้โหแทงอย่างแม่นแทงแทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงอย่างมันอะแทงอีกโอ้โห มันสะใจ สะใจจริงๆ พี่แทงแรงอะ นี่วางไว้ตรงนี้ครับ ส่วนอันนี้วางไว้ตรง มันต้องวางเรียงกันอย่างเงี้ย นี่ครับ ล็อกไว้ฮะ ไม่เอารวมไปรวมกล้วยนะฮะ ไม่เอาไปรวมกล้วย เพราะว่า กล้วยผมมีหน้าที่เร่งความเร็วให้กับสับปะรดอยู่นะฮะ ส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ มาเร่ง burning banner แล้วก็หมดแล้วครับ ไปกันต่อฮะ อย่างน้อยๆเราก็มีหัวใจตัวนี้นะครับ มาลบ โอ้โห ดูฝ่ายตรงข้าม เดี๋ยว โล่300กว่า มีโกเลม2ตัวที่ระเบิดลูกตายังเนี่ย ระเบิดแล้วมั้งเนี่ย มีไฟสีฟ้าด้วยฮะ แล้วเลือดเราหายไปแล้วเกือบครึ่ง เป็นสายมานานะฮะ สายระเบิดมานา ใช้ mana thirst mana thirst ในการระเบิดมานา แต่เราไม่ตายฮะ แต่เราไม่ตาย แต่เกราะเขาเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไปที่ 0.5 ครับ โอเค เราคลีแล้ว คลีแล้ว ไม่เป็นผล ไม่เป็นผล ปุ๊บเขาตีมา เราเหลือ 50 30 ตายอย่างช้า <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ เปิดมาปุ๊บแล้วเขาใช้เลย แสดงว่าหัวใจดวงนี้นะฮะ เนี่ย ไอ้เจ้าโกเลมพวกนี้นะครับ ต้องใช้7 regen ในการ activate มันนะฮะ activate เปิดการใช้งานมัน damage มันไม่ได้เยอะนะ แต่อาวุธเขามียัง3ชิ้นนะ3ชิ้นแล้ว buff มันเยอะครับ ประเด็นคือ buff มันเยอะ แล้วมัน buff มันเยอะแล้วมันมาจากไหนนะฮะ buff มาเยอะมาจากไหน มาจากตัวนี้ครับ Mana Mastery ฮะ Mana Mastery เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้เพิ่ม ค่า buff เพิ่มจำนวน buff ให้กับ Mana Orb อีกฮะ ซึ่ง Mana Orb เนี่ยมันบอกว่าถ้าสมมุติเรามี mana เนี่ยครบ 35 หน่วย มันจะสร้าง buff ให้ 17 หน่วยนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยมันจะเพิ่มให้อีก 17 หน่วยไปเลย นั่นก็คือตัวนี้พอระเบิดใช้งานมันจะได้ buff หมด 34 หน่วย 2 อันก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ 68 หน่วย 68 ผมคิดว่าน่าจะเปิด 2 อันครบแล้วอ่ะ ผมดูไม่ทันเลย เมื่อกี้มันระเบิดบึ้มเดียวหายเลย โอเค อยากได้นี้อีกอันนึงอ่ะ เอาไงดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก อยากได้ เอามาแล้วกันครับ reload 1ที เอ้ย พอดีเลย อยากได้อะไรอันนั้นก็มา อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ เอา กล้วย กล้วยวางไว้ท่านี้ อันนี้ขยับนิดนึง นี้วางไว้ตรงนี้ครับ mana เราไม่ได้ใช้ <laughs> mana เราไม่ได้ใช้ เรามาเอา Empower เฉย เดี๋ยวจบเกมเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราได้ Empower เยอะขนาดไหนครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นแส้มีหนามอยู่อันนึง แล้วเขาตัดเลือดเราฮะ ตัดเลือดเรามีเกาะอยู่ 120 แต่เลือดเรามีอยู่ 400 กว่า พอๆกันนะ พอๆกันครับ ตอนนี้ฮีทเราขึ้นมา ฮีทเขาขึ้นเยอะกว่าฮะ ฮีทเขาขึ้นเยอะกว่า แส้เขาทำฮีทได้มากกว่าฮะ แทง โอ้โห เลือดห่างกันเป็นร้อย ยังไงเนี่ย แส้เขาเร็วกว่าฮะ แส้เขาเร็วกว่าเรา เร็วกว่า แล้วเขามีเกราะดูดเลือด มีค่าดูดเลือดปะ ไม่นี่ เขามีเกราะกินเลือดด้วยซ้ำ แต่ทีนี้เขามีตัดเลือดเราด้วย เนี่ยเขามีดูดเลือดด้วย เขามี lifesteal นะฮะ เขามี lifesteal ก็ ขโมยเลือด <laughs> แต่เรานี่มีการลบ buff <laughs> ลบ regen เขานิดนึง โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาใช้รถ fatigue นะฮะ รถ fatigue reroll 1ที มีหัวใจ1ดวง ถ้าผมซื้อมาผมจะไปวางไว้ไหน 10 บาท อันนี้วางนี้ นี้วาง เอ้า เดี๋ยวหยิบผิด นี้วางนี้ อันนี้วางตรงนี้ นี่ wave ที่ 18 แล้วนี่ wave ที่ 18 แล้วครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็นเอคาลิเบอร์ฮะ ไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหมครับ เอคาลิเบอร์สายหัวกว้าง แล้วเขามีพลิกได้ยังไง นี่ไง เขามี Flame Bash Flame Bash ไม่พอ มีอย่างอื่นอีกไหม มี Mana Mastery Mana Mastery น่าจะไม่ได้ใช้อะไร ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ ผมมากลัวช่วง battle rate นี่แหละ ช่วง battle rate ดาวครบไหม หายไปดวงเดียว แสดงว่า battle rate นานมากฮะ มีอันนี้ไหม มีเอ็กซ์ไซกี้ไหม ไม่มีเนาะ มีเป็นกระเป๋าฮะ เป็นกระเป๋า แล้วอีกอันนึงล่ะ ก็จะมีหัวกะโหลก อ๋อ นี่ไง โอ้โห ตายละ หูตา ไปกันหมดแล้ว มี Mana Mastery ฮะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกระเป๋า กระเป๋านี่เขาใช้เพิ่ม buff ในความพวกความเร็วพวกอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ย กระเป๋าที่อยู่พวกนี้ ต้องอ่านความสามารถดีๆนะฮะ เขาบอก Fanny Bag เนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการ trigger อีก 10% นะ ซึ่งตัว Fanny Bag เนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วอยู่แล้วนะครับ 10% กลายเป็น 20 เหมือนมีถุงมือมาจ่อถุงหนึ่งฮะ แล้วไอ้กระทะอันเนี้ยมันจะวางได้หมด 3 ถุง Fanny Bag นะฮะ ก็คือ 1 2 3 ก็ความเร็วเพิ่มขึ้น 60% โอเค ไปที่ความเร็ว 0.5 ครับ โล่เขามี 120 หน่วย เอาเราแทงไปก่อนครับ คลิไปเลย คลิไปเลย 9 ที 9 ไปที ตี้ คลิ แต่ตอนนี้ damage เรายังน้อยอยู่ฮะ damage น้อยอยู่แล้วแทงไม่โดน 58 ปึ๊บ ปึ๊บ แทง 50 แทง 72 คลิหมดแล้วฮะ คลิหมดแล้ว แทงไปอีก 30 20 อ่ะ 30 20 ฮิตเราขึ้นมา 54 58 แทง ตอนนี้เลือดเรามีอยู่ 300 ไฟตรงข้าม double trigger กันมันเลยฮะ เราแทงไป 36 36 60 เลือดเขาเหลือน้อยกว่า แทง แทงขออีกทีนึง เรียบร้อย โอ้โห <laughs> ในที่สุดเราก็ชนะแล้ว เอ็กคาลิเบอร์ <laughs> ไอ้ขี้โกง ไอ้ขี้โกงฮิต ก็ยังโชคดีฮะ ที่เราได้ Fanny Bag เยอะ ไอ้ดาบเรเปียของเรานะฮะ ก็เลยตีทุกๆ 0.5 วินาที ซึ่งไวมากๆนะฮะ damage ผม100กว่า <laughs> damage ผมเป็น100เลย Empower ขึ้นมา 16 หน่วยครับ ตามเมื่อกี้ผมก็ลืมดู Empower ผมเนี่ยมันมาจากไอ้ เจ้าแตรทั้ง2อันนี้นะฮะ ส่วน ไอ้ stamina นี่เหลือนะ ไม่ได้เปิดด้วย เหลือเยอะมากเพราะว่าเรามีกล้วยลูกเดียวและอีกอย่างหนึ่ง ไอเรเปียเนี่ยเขาใช้ stamina ค่อนข้างน้อยฮะใช้แค่ 0.8 เอง 0.8 แล้วทีเนี้ยขอแค่มีกล้วยลูกหนึ่งอ่ะแล้วเรา มีค่า heat อ่ะแล้วทุกอย่างมันจะ trigger เร็วขึ้นหมดเลยนะฮะ all item นะนั่นคือถ้าสมมุติแบบเราใช้อันนึงไม่หมดเนี่ยกล้วยลูกเนี้ยไม่มีก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่ามีอ่ะดีแล้วแต่สองเนี้ยไม่จำเป็นแล้วฮะไม่จำเป็นซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ก็เพิ่ม max เลือดขึ้นไปอีกนะฮะเลือด600กว่าแล้วครับสองอันนี้เปิดการใช้งานด้วยฝ่ายตรงข้ามไม่มี regen ใช้ด้วยซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องใช้ด้วยมั้ง ใช่ไม่ต้องเป็นต้องใช้ด้วยฮะโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ